สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour วันนี้เรามีคำที่ใช้เรียกคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ถ้ามีหลายคนเราจะเรียกยังไงนะคะ เรามีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Madame.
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 Madame ก็คือคุณผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ
Mesdames.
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 Mesdames ก็คือคุณผู้หญิงหลายคนนะคะ
Ma.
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 Mes.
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 Les adjectifs possessifs.
Les adjectifs possessifs.
Les adjectifs possessifs.
Les adjectifs possessifs ก็คือเวลามีคนเดียวนะคะ เราก็จะเรียก madame madame ก็คือมาจากคำคุณศัพท์นะคะ ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เมื่อมีหนึ่งคนเราก็ใช้ ma นะคะ แต่พอมีหลายคนนะคะ เราก็จะใช้ mes นะคะ ก็คือ mesdames mesdames นะคะ
Monsieur.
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 Monsieur คุณผู้ชายหนึ่งคนนะคะ
Messieurs.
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 Messieurs ก็คือคุณผู้ชายหลายคนนะคะ
Mon.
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 Mes.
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 Mes ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นมาจากคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะสำหรับคำที่เป็นเพศชายนะคะ เราก็จะใช้ mon นะคะ mes ก็คือคำที่เป็นพหูพจน์ที่มีหลายๆคนนั่นเองนะคะ
Bonjour madame.
Bonjour madame.
Bonjour madame.
Bonjour madame ก็คือสวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงที่มีคนเดียวนะคะ
Bonjour mesdames.
Bonjour mesdames.
Bonjour mesdames.
Bonjour mesdames ก็คือสวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงหลายๆ คนอยู่รวมกันนะคะ
Bonjour monsieur.
Bonjour monsieur.
Bonjour monsieur.
Bonjour monsieur สวัสดีค่ะ คุณผู้ชายที่อยู่คนเดียวนะคะ
Bonjour messieurs.
Bonjour messieurs.
Bonjour messieurs.
Bonjour messieurs สวัสดีค่ะ คุณผู้ชายและหลายคนที่อยู่รวมกันค่ะ
Bonjour madame et messieurs.
Bonjour madame et monsieur.
Bonjour madame et messieurs.
Bonjour Mesdames et messieurs สวัสดีค่ะ ก็เป็นคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงอยู่รวมกันหลายๆคนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็นำ การเรียกคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเมื่ออยู่คนเดียวและเมื่ออยู่หลายๆคนมาฝากนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากนะคะ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Monsieur.